เดี๋ยวขอชิมอันนี้ดีกว่า โอ้ลูกนี้ มันต้องเข้าปากฉัน เพราะว่ามันยังไม่สุกมากพอดี กำลังพอดีเลย หวานมาก สองลูกนี้ สบายไหม อืม อืม อืมก็ได้มาแล้วหนึ่งกล่อง มันเยอะมากไม่รู้จะเอาตัวไหน ตรงนี้ก็เป็นต้นแอปเปิลค่ะ ลูกที่ใหญ่ที่สุด สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ มาอยู่ที่ฟาร์มสตรอเบอรี่ แบบโอ้ ดูใหญ่มาก ทั้งสตรอเบอรี่ทั้งแอปเปิลแบบ คือใหญ่มากๆเลยทุกคนดู เห็นไหม แล้วก็เดินเหยียบต้นสตรอเบอรี่เขาหรือเปล่าเนี่ย ดู มีเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนนี่ ข้างหลังก็จะเป็นแอปเปิล นี่ นี่เดี๋ยวจะให้ดูสวนว่ามันใหญ่ขนาดไหนค่ะทุกคน วันนี้เราก็ มาในสวนที่อยู่นอกเมือง นะคะทุกคน เพราะว่าเราไปเก็บวิดีโอที่แล้วเราไปเก็บที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตมันไม่ค่อยมีเราก็มานอกเมืองสักหน่อยขับรถประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แล้วมันเยอะมากๆทุกคน นี่ ดูดูดูเห็นไหม มันเยอะมากๆ เนี่ยที่นี่ของสวนก็จะโล่งเลย เพราะไม่ค่อยมีคน ไม่มีเลยเพราะมันอยู่ไกลจากตัวเมืองแฟรงก์เฟิร์ตเนาะเราจะชิมเลย อืม หวานมาก อือหือ อีกลูกนึง โอ้ยเป็นอะไรที่หวานมาก <laughs> ขอกินจนอิ่มเลยได้ไหม อืม ก็ข้างหลังก็ไม่มีคนเลยนะทุกคนนะ เป็นการถ่ายวิดีโอที่สบาย อืม อืม That's so sweet อร่อยมาก ก็มีคนอยู่นิดเดียวฝั่งนู้นเนาะ มีไม่กี่คนนะ เนี่ย อืม เนี่ยเราจะเน้นเอาลูกใหญ่ๆเนี่ยนะอู้ ลูกใหญ่ อืม อืม ไม่รู้จะเก็บอันไหนทุกคนมันเยอะมากอู้ อู้ดู ปุ๊บ เก็บเข้าปากอย่างเดียว โอ้โห พริก นี่นะคะทุกคนดูดู โอ้ ดูดู โอ้ตรงนี้เยอะมากเลยนะ นี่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  นี่ทุกคน โอ้ โอ้ this big อันนี้ใหญ่โอ้น่ารัก สวยมากๆ โอ้ดูสิทุกคนเยอะมากในแฟรงก์เฟิร์ตที่เราไปแบบมันร่อยหรอมากแล้วเนาะ อืม มีเยอะจนเน่าอ่ะ โอ้ยลมแรง อู้ดูนี่ดูนี่ ดูนี่สิ อืม มันแดงมากเลยอ่ะ อยากได้ลูกที่มันติดเขียวบ้าง ทุกคนมันเยอะมาก ขอเก็บกินก่อน <laughs> อืม โอ้ดิ อันนี้ต้องหวานมากกันเนี่ยนี่ ว้ายทุกคนดู มันดกมากๆเราจะเลือกลูกที่ใหญ่ที่สุด โอ้ พระเจ้าโอ้มันจะเน่าหมดแล้ว เนี่ยเนี่ย มันเริ่มร้อนแล้วมันก็จะเน่าแล้วโอ้เสียดายมากเลยทุกคนดู โอ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น นี่โอ้ยนี่ใหญ่มาก อันนี้อันนี้อันนี้นี่นี่ เน่าไหมเนี่ย มันอันนี้ละนี่ต้องเอาแดงขนาดนี้ถึงจะแบบ กินได้นาน โอ้ดูพวงนี้สิทุกคนโอ้โห ต้องเอาอันใดอันหนึ่งคืออันนี้ โอเคทุกคนเราจะเก็บแบบจริงจังแล้วนะคะทุกคนนี่ ดู มันเยอะมากไม่รู้จะเอาตัวไหนแต่ไม่ใช่พันธุ์ที่ใหญ่นะ โอ้ เยอะมากๆเลยนี่ โอ้เราเหยียบไปแล้วอ่ะ <laughs> สีแดงมาก ว้า เฮียเฮีย นี่ ดูพวงหนึ่งพวงหนึ่งแบบเยอะมากเลย นี่ จะเก็บแบบหนำใจไปเลยอะทุกคนวันนี้ ว้าอู้ this I take all นี่นี่นี่ดูตรงนี้ มาดูมาดูมาดู โอ้เลือกลูกที่ใหญ่ที่สุดนะคะ นี่ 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 มันเยอะแบบนี้เลยทุกคนที่นี่อู้ นี่ ไม่ค่อยสวยทิ้ง เดี๋ยวเก็บอันนี้ชิมก่อน ชิม หวานมาก ชิมได้อะทุกคน มันเน่าไปแล้ว แค่ชิมเขาไม่ว่าหรอกเพราะมันเน่าเต็มดินเลย ลูกอันนี้เป็นคนที่ชอบกินสตรอเบอรี่มาก ว้าดูลูกนี้ ไอแล้วครับไอแล้วครับ ไปทุกคนเราไปเก็บยาวๆกันเลย ดูความดกของมัน เออเราจะเอาลูกไหนดี ดูมันสุกสุกมากแล้วเนาะมันก็ไม่ดีหรอก นี่ลูกนี้ อืม อืม ฮู้ฮู้ฮู้ อืม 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 โอ้ตรงนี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 ้ อันที่ใหญ่ที่สุดคือตรงกลาง นี่ โอ้ดู ซ่อนอยู่เยอะแยะมากมายอู้ อู้ <laughs> เก็บไปด้วยกินไปด้วยคุณ อืม อืมนี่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  แล้วก็ เหนื่อยมากหัวฟูมากอู้ตัวนี้เอาสองลูกได้เลย เพราะว่ามันยังไม่สุกมากพอดี กำลังพอดีเลย มันสุกมากเกินไปก็ไม่ดีนะทุกคน เพราะว่ามันจะเน่าทันที แบบนี้ได้อยู่ ว้า ว้า อืม วู้ โอ้ยเน่ายังยวงเลย โอ้ สีแดงมากไม่เจอสีเขียวเลยค่ะที่นี่อู้ อันนี้ใหญ่มากเลยทุกคนนี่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  เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดู นี่ อันนี้ใหญ่มากๆเดี๋ยวขอชิมอันนี้ดีกว่า อืม อ๋อ เก็บเพื่อนมันมาชิมด้วย อืม อิ่มแน่วันเนี้ย อิ่มก่อนออกจากสวนแน่ๆ โอ้ ขออีกหนึ่งลูกเถอะ ให้เจ้า อืม ว้า ลูกเล็กหวานนะเนี่ย อืม โอ้ลูกนี้ มันต้องเข้าปากฉัน อืม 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 กะกินให้อิ่มเลยเนี่ย <laughs> อืมเราก็จะเก็บต่อไปเรื่อยๆค่ะทุกคน โอ้ลูกนี้สิ มือเราแดงหมดแล้ว <laughs> มือแดงหมดแล้ว พันธุ์นี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าดกมาก ดกจริงๆ โอ้โห ดูดิ โอ้เสียดายอยากให้ โอ้ เสียดายมันคงเน่าทิ้งหมดแล้วคุณ โอ้ยดูข้างใต้นี้ข้างใต้นี่อู้ ดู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  เห็นไหมเห็นไหม นี่กินจนไอทุกคน เก็บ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  เอาสีที่มันไม่แดงมาก แต่คือคือมันใกล้ถึง มันวายแล้วมันก็มีแต่สีแดงอุ้ย อุ้ยลูกนั้น โนโนโน มันเน่าแล้วทุกคน ดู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  โอ้โอ้นั่นไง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  นี่ การเก็บก็คือเราต้องเปิดหาอย่างนี้นะคะทุกคน เฮ้ยว้าว ว้าว this อืม อืม ว้าวอ้วทุกคนต้องดูข้างในนี่ มันเป็นอะไรที่ดกมากๆโอ้ย เราจะเอาแค่ลูกใหญ่ๆมันเท่านั้น Only the big one we take. ว้าว อู้ดูเฮีย <laughs> เยอะมากดกมากๆเลย ต่อไปต่อค่ะทุกคนไปต่อ โอ้สีแดง แดงสวยมากๆอืม อู้ดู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  นี่ โอ้นี่ไงนี่ไงตรงนี้ โอ้ยเน่าละ นี่ <laughs> เยอะมากไม่รู้จะเก็บตัวไหน โอ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อุ้ยต้นหนาม โอ้ยดกมากถ้าอยู่ใกล้แฟรงก์เฟิร์ตนี่คือไม่เหลือ อู้นี่ไงนี่ไง นี่ ดูความดกของมัน เราจะเลือกเอาลูกที่ใหญ่ที่สุดแล้วดู นี่ โอ้ อันไหนอีกนะ ดู แม่เจ้า ตอนนี้เราก็จะตั้งใจเก็บแล้วค่ะทุกคนร้อนมากๆตอนนี้ นี่ นี่ อ๋อนี่ มีแต่ลูกแดงๆนะคะทุกคน อู้ดูดูตรงนี้ใหญ่นี่บิ๊ก อืม อืมขอชิมอีกลูกหนึ่ง อืม อู้ เราตั้งใจเก็บจะตั้งใจเก็บทุกคน หาลูกโตๆโอ้ตรงนี้ตรงนี้เยอะมากเลยนี่มา นี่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  นี่นี่นี่ ว้า เยอะมากๆโอ้ยแต่มันสุกมากเลยอะ สุกมากแล้วเก็บเข้าปากเราเลยไม่มีปัญหา อืม อุ้ยตรงนี้มานี่มานี่ตรงนี้เยอะมากเลยทุกคนมาดูมาดูมาดู มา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  มา มามา นี่ตรงนี้กำลังพอเก็บเลยทุกคนนี่นี่ อืม เนี่ยไม่ต้องให้มันแดงมากมันแดงมากมันไว้นานมันก็จะเน่าทุกคนไปถึงบ้านมันก็เน่าแล้วอากาศมันร้อน ว้า อันนี้อันนี้เป็นลูกที่เราชอบนะไปจิ้มกับพริกเกลือ อืมอร่อยลูกเขียวยังอร่อยอ่ะ เราอยากได้ลูกเขียวๆนิดนึงแต่มันไม่มี มันไม่มีเขียวแล้วตอนนี้ โอ้ เยอะไปหมดเลยนี่ นี่ แดงเต็มแล้ว โอ้ กินอีกกัน เอาไว้ให้ปากเราว่างเป็นอันขาดด้วยอืม อืม เอาไหม นี่โอ้ย this big Why the one already? อู้ยยยย How many? This one หนึ่งสอง สาม สามมันก็พอเอาแต่ลูกโตๆมันว้าว <laughs> อันนี้เราจะเอาเข้าปากมองก่อน อืม อืม หวานมาก กินกิน อร่อยมาก อืม เมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวมาด้วยทุกคน ตั้งใจไม่กินสตรอเบอรี่ <laughs> มันไม่เป็นไรเนาะ มันเยอะมาก เอาไว้ก็เน่า เอาอีกลูกหนึ่ง อืม อืม มา มาเก็บทางนี้บ้าง ขยับมา ขยับมา โอ้ วันนี้ใหญ่มาก มันใกล้เน่าแล้ว แต่กินได้ แต่เอากลับบ้านไม่ได้ อืม โอ้ หวาน มาข้ามเฮีย หมอนใครมาตกแถวนี้ อืม ว้า เก็บแบบนี้ก็จะปวดเอวหน่อย แต่เขาก็จะเก็บแบบนี้กันแหละนะ อืม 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 โอ้นี่นี่ อันนี้ใกล้นั่งแล้วกินเลย อืม อืม เยอะมาก โอ้ มา โอ้ทุกคนเกือบใกล้อิ่มแล้ว ว้าวว้าวว้าวว้า เน่า อู้ข้างนี้เยอะมากเลย ทางนี้ทางนี้ ว้าว ว้าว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  คนนอกตื่นสตรอเบอรี่ เก็บทีไรก็ ตื่นทุกทีอะทุกคนอู้ มันจะดกอะไรขนาดนี้ ดูดิ ดูดิ นี่ ดกมากๆ นี่ โชว์ โชว์หน่อยสิ นี่ โอ้ดกมากๆ ดูดูดู ดูอ๋อ ดูนี่ ดู โอ้อันนี้สวย เก็บได้ อืมอืม นี่มีลูกเก็บเขียวๆเยอะข้างล่าง โอ้ยยาย <laughs> ลมแรงค่ะทุกคน ลมแรง นี่ อุ้ยลูกขนาดนี้กำลังอร่อยเลยนะเนี่ย กินได้ เป็นวันอยู่ แบบไม่เน่าเร็ว นี่ นี่ โอ้เยอะมากเลย อันนี้เข้าปากแล้วกัน อืม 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 โอ้ทุกคนจุกมาก น้ำฟูเลย มาโอ้ยเยอะเยอะเยอะ โอ้ยทุกคนดู โอ้ยไม่รู้จะเก็บอันไหนเราจะเลือกเอาลูกที่ใหญ่ที่สุดเท่านั้นอุ้ยดูเน่าเต็มเลยเสียดายเนาะใหญ่ โอ้ Take take Why you take the small one? Take the big one here. Yeah. <laughs> โอ้ยอิ่ม โอ้ย จะเต็มแล้วค่ะทุกคน ดกมากๆ อู้ ลูกนี้ต้องชิม ลูกนี้จะไม่ไปถึงบ้าน เน่าหรือยัง เก็บสุดทางเดินสักหน่อยอุตส่าห์เดินมาจนถึง ว้า สองลูกนี้ ได้เลยเนี่ย เยอะมากๆแหมเห็นลูกนี้ใหญ่มาก เน่าไหมเนาะ ไม่เน่าเดี๋ยววางไว้ก่อน เดี๋ยวจะชิมให้ทุกคนดู นี่ค่ะทุกคนเราก็ได้มาแล้วหนึ่งกล่อง กินด้วย อืม อืม ลูกนี้เก็บเมื่อกี้ใหญ่มากที่เราบอกว่าเราจะชิม อืม อืม อิ่มเลยค่ะ หาลูกอีกลูกนึงชิมเราจะไปแล้วอู้ลูกนี้ ขอบคุณที่ให้ลูกใหญ่กับเรา เนี่ยเราก็จะชิมลูกนี้เราก็จะกลับนะคะได้เป็นหนึ่งกระปุก เยอะมาก อืม ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วย โอ้เต็มปากเลยทุกคน สนุกมากคนไม่เยอะด้วยนะถ่ายวีดีโอมีความสุขด้วย ให้เป็นหนึ่งกระปุกเดี๋ยวเราจะมาจบตอนท้ายว่า มันจะราคากี่บาท ไปเราไป ชั่งน้ำหนักกันเลยค่ะ ตรงข้ามนี่ก็มี ลอดรั้วกัน ไม่รู้สวนของใคร ข้างหน้าก็จะเป็น ต้นแอปเปิลค่ะทุกคน ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มีนะ แต่ไม่รู้ว่าสวนของเขาหรือเปล่า เห็นไหม ลมแรงมากๆเลยค่ะ ดู สวนแถวนี้ใหญ่มากเลยนะ นี่ ตรงนี้คือใช่หมดเลย เมื่อกี้เราไปเก็บตรงนี้เนาะ อยู่ในป่าในเขาสวยงามมากๆ นู่นยาวไปถึงถังนู่นเนาะ สุดทางเลย สตรอเบอรี่ทั้งนั้น เยอะมากๆค่ะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นต้นแอปเปิลค่ะ เดี๋ยวไปดูว่ามันมีลูกไหม เดินไปดูนิดนึง โอ้มีมีมี เลยลูกแอปเปิล เต็มเลย ยังไม่สุก โอ้เต็มเลยลูกแอปเปิลเนี่ยจะเป็นสวนแอปเปิลของเขาเหมือนกัน เออใหญ่เนาะโอ้ดูมีนกอะไรอยู่ตรงนั้นด้วย งามมากๆ แต่แอปเปิลขนาดนี้เอาไปจิ้มกับปลาร้าบองอ่ะ อร่อย ดู โอ้ มันกำลังเขียวๆอยู่ สวยมากๆเลยเนาะ ดู นี่เราก็กำลังจะเดินไปจ่ายตังค์นะคะทุกคน ดูแอปเปิลต้นนั้นดกมากๆเลย ฮีดู ดูมันสวย ดูวิวสิ อยากอยู่บ้านนอกแบบนี้มากๆเลย มันสวยมาก นี่ก็เป็นกองฟางของเขา เนี่ย สวยเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์ก่อนนะ แอบซูมนกให้ทุกคนดูกัน นี่ตัวเดียวโดดๆ นี่ทุกคนทางนี้เราก็จ่ายไปแปดยูโรหนักมาก How much for one kilo? ฮะ หนักมาก